ออฟมาเคยนำรถ Mazda 2 นะคะ มาส่งมอบแล้ว 1 ครั้งค่ะ แล้วก็นี่เป็นครั้งที่ 2 ค่ะทำไมครูเหน่งถึงสนใจ ที่จะซื้อกับทางโชว์รูม Mazda PIJITPHET คะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะออฟฟี่ค่ะ
มา ไปค่ะ
ฟี่ค่ะ
เดี๋ยว
ดูแบบเราไม่ได้ตั้งตัวเลยนะมันเลี้ยว วันนี้ค่ะเรา 3 คนมีภารกิจนะคะ จะนำรถ CX3 2.0 Base Plus นั่นเองนะคะ ไปส่งมอบให้กับคุณครูวีรยุทธ์เดชเดิมนะคะ ที่โรงเรียนหนองผือนะคะอำเภอหนองเรือ
ไม่รู้ค่ะไม่รู้ค่ะ เพราะว่าอยู่ดีๆพี่ออฟก็ชวนมา ไม่รู้ว่าไปไหนอะไรยังไงค่ะอยู่ดีขนมก็มาวางกองอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ
ใช่ใช่ ขนมอะไรอ่ะ
โดนัทไง
โดนัทหรอ โอ้โห น่ากินมากเลยนะคะ คือเรานำรถไปส่งมอบให้คุณครูแล้ว เรายังนำขนมแล้วก็นมนะคะขนมอยู่ที่ประมาณ 200 ชิ้น แล้วก็นมด้วยนะคะ ไปให้น้องๆ เด็กๆที่โรงเรียนนะคะ อย่างที่บอกค่ะ Mazda PIJITPHET นะคะ ส่งมอบรถสวยๆแล้ว เรายังส่งมอบความสุขให้กับคุณลูกค้าแล้วก็เด็กๆที่โรงเรียนด้วยนะคะทีเนี้ยสองคนนี้เขาก็ยังไม่รู้เนาะว่าออฟฟี่จะพาไปไหนค่ะ ก็เซอร์ไพรส์กันค่ะแล้วก็
ใช่ค่ะซึ่งอากาศก็ร้อนมากเลยค่ะตอนนี้
ใช่ใช่บังคับนะคะ ทุกคนต้องทำบุญแล้วก็โอนเงินเข้าค่ะ เราก็จะนำของไปให้เด็กๆนะคะอยากให้ทุกคนค่ะได้ร่วมทำบุญด้วยกันนะคะ
ยังไงก็ลองติดตามคลิปนี้ดูนะคะ ว่าเป็นบรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะคะฝากด้วยค่ะ
ใช่ ค่ะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศที่โรงเรียนกันต่อเลยนะคะ ว่าจะเป็นยังไงเนาะแล้วก็เด็กๆจะมีความสุขมากขนาดไหนนะคะสำหรับของที่เรานำไปแจกนะคะ แล้วก็ผู้รับรถเนาะว่าจะเป็นยังไงบ้าง
ไปกันเลยค่ะ
ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่โรงเรียนบ้านหนองผือเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังขนของลงนะคะ ไปแจกน้องๆกันนะคะ ตอนนี้นะคะน้องๆก็ทำความสะอาดพื้นรอนะคะ ตอนนี้ <laughs> น่ารักกันเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราก็จะขนของแล้วก็นำแจกน้องๆก่อนนะคะ แล้วก็จะเป็นการรีวิวรถต่อเลยนะคะเรามาดูเด็กๆกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ จะดีใจขนาดไหนที่มีของมาแจกนะคะ
ปกติชอบของฟรีไหม
ชอบปกติชอบของฟรี เพราะว่าไม่อยากเสียตังค์ค่ะ เป็นคนขี้งก อะไรประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปแจกน้องๆกันเลยค่ะ ก็จะมีโดนัทนะคะ นี่เลยเต็มรถแล้วกำลังขนออกมานะคะ จากรถนะคะ เด็กนักเรียนอยู่ที่นี่นะคะ ก็จะประมาณ100ปลายๆนะคะ เกือบ200 คนนะคะ ตอนนี้เราก็จัดเตรียมมาให้พอดีนะคะ เป็นยังไงบ้างคะมายวันนี้ได้มาทำความดีแจกของน้องๆความรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกว่าบรรยากาศโรงเรียนอบอุ่นมากค่ะ คุณครูแล้วก็นักเรียนแบบรวมประมาณ200กว่าคนใช่ไหมใช่
ประมาณ100ปลายๆ 200
ใช่ใช่ใช่ น้องๆมายืนกดดันเราแล้วตอนนี้
<laughs> ใช่ ค่ะ เดี๋ยวขนของไปกันค่ะ
ค่ะวันนี้ออฟนำรถ CX3 Base Plus มาส่งมอบให้กับคุณครูเหน่งนะคะ ค่ะอยากจะสอบถามนะคะคุณเหน่งว่าออฟมาเคยนำรถ Mazda 2นะคะ มาส่งมอบแล้ว1ครั้งค่ะ แล้วก็นี่เป็นครั้งที่2ค่ะทำไมครูเหน่งถึงสนใจที่จะซื้อกับทางโชว์รูม Mazda PIJITPHET คะ
คือไปดูตอนแรกกับคุณครูนะครับตอนแรกก็เห็นเซลล์นี่บริการดีนะครับแล้วก็มีของแถมให้มากมายนะครับและที่สำคัญก็คือก็ติดตามPIJITPHETมาตลอดนะครับด้วยที่ลงในคลิป YouTube นะครับพอเห็นบริการที่ดีๆและที่สำคัญตอนนั้นก็ติดตามมาพอดีทาง
ดูในคลิป YouTube
Mazda มาจัดบูธใช่ไหมครับจัดบูธเซ็นทรัลครับ
จัดบูธที่เซ็นทรัลใช่ไหมคะ
พอดีก็มีพี่เซลล์เขาบอกว่าก็จะมีของแถมอะไรให้มากมายและที่สำคัญส่วนลดก็จะมีให้ด้วย
ส่วนลดพิเศษด้วยของแถมพิเศษด้วยใช่ไหมคะและที่สำคัญออฟยืนอยู่ตรงนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับส่วนลดพิเศษใช่ครับ ใช่ครับถูกต้องครับอ๋อพอดีเดินไปปุ๊บจำได้พอดีครับอ๋อคนพี่เซลล์ท่านนี้เองที่มาส่งรถ
ที่เคยมาส่งรถใช่ไหมคะก็เลยเป็นบุญหล่นทับเลยนะคะออฟได้ดูแลอีกครั้งหนึ่งค่ะเป็นรอบที่2นะคะต้องขอขอบพระคุณคุณครูเหน่งนะคะที่ไว้วางใจและให้ออฟได้ดูแลรถคันนี้ค่ะขอบพระคุณนะคะคันที่3คันที่4ยังรออยู่นะคะ
โอเคครับ ครับขอบคุณครับ
ค่ะหลังจากที่เราได้นำขนมแล้วก็นมนะคะมาให้น้องๆที่โรงเรียนบ้านหนองผือแล้วนะคะออฟก็นำรถคันนี้ค่ะ CX3 นะคะ 2.0 Base Plus นะคะเรียกได้ว่ารถคันนี้ค่ะเป็นรถ SUV ที่มาแรงที่สุดณตอนนี้เลยนะคะมาส่งมอบให้กับคุณครูเหน่งค่ะคุณวิริยุทธเดชเดิมนะคะคุณวิริยุทธค่ะได้เข้าไปจองรถคันนี้กับออฟฟี่นะคะที่มอเตอร์โชว์ขอนแก่นที่ผ่านมาค่ะอย่างที่บอกเลยว่าการจองรถมอเตอร์โชว์ความคุ้มค่ามันมีมากที่สุดอยู่แล้วนะคะคุณครูค่ะได้รับดอกเบี้ยถูกนะคะ 0.99 และยังไม่พอค่ะส่วนลดพิเศษด้วยส่วนลดพิเศษเนี้ยขอไม่บอกแล้วกันนะคะถ้าอยากรู้ว่าได้ส่วนลดเท่าไหร่ทักมาหาออฟค่ะและที่สำคัญนะคะของแถมเราจัดเต็มให้รอบคันเลยค่ะ CX3 Base Plus คันนี้เพื่อนๆเห็นไหมคะว่าโอ้โหมันสวยมากค่ะออฟแถมพิเศษก็คือเคลือบแก้วนะคะแถมให้กับคุณลูกค้าเลยค่ะเรามาดูเลยว่ารถคันนี้ค่ะสิ่งที่พิเศษเพิ่มขึ้นมาจากคันอื่นๆเลยก็คือสเกิร์ตนะคะสเกิร์ตค่ะเราแถมให้รอบคันเหมือนกันเรามาดูเลยนะคะว่าความสวยงามของ CX3 คันนี้มันเป็นยังไงบ้างค่ะ เรามาดูรอบคันเลยนะคะสเกิร์ตค่ะเราติดตั้งให้นะคะรอบคันค่ะมาดูที่ด้านหลังนะคะมีของแถมอะไรบ้างนะคะนอกจากส่วนลดที่ให้ไปจุกๆแล้วนะคะ จะมีถาดท้าย CX3 นะคะของแท้ค่ะแล้วก็มีผ้าไมโครไฟเบอร์ให้คุณลูกค้าได้เช็ดรถนะคะ นุ่มๆค่ะ แล้วก็จะมีตัวสายพ่วงแบตนะคะ ตัวนี้เป็น accessory ที่ออฟแถมให้ต่างหากนะคะ เพื่อเราได้ใช้ค่ะตรงนี้ค่ะ เป็นรถ SUV ที่ราคาตอนนี้ค่ะ ถือว่ามันคุ้มค่าค่ะ เราไม่จำเป็นต้องไปซื้อราคาแพงๆเลยนะคะ เราได้ครบไปทุกอย่างเลยค่ะเรามาดูที่ด้านข้างนะคะ รถคันนี้ค่ะ ฟิล์มแถมให้อย่างดีเป็นฟิล์มเซรามิกรอบคันนะคะ รับประกันถึง 7 ปีเลยค่ะ ด้านข้างเห็นไหมคะ คิ้วกันสาดก็เป็นคิ้วกันสาดแท้เช่นเดียวกันค่ะ นี่ เปิดแอร์เย็นๆเลยนะคะ คิ้วกันสาดถาดท้ายเคลือบเซรามิกให้รอบคันนะคะ แล้วก็ฟิล์มเซรามิกเช่นเดียวกันค่ะ แถมให้กับคุณลูกค้ารับประกันถึง 7 ปีนะคะ และที่สำคัญ CX3 Base Plus จะมีเฉพาะกล้องถอยหลังไม่มีเซ็นเซอร์นะคะ เซ็นเซอร์ออฟก็แถมให้คุณลูกค้าเช่นเดียวกันค่ะ ลูกค้าสามารถเข้าไปติดตั้งได้ เดี๋ยวอุปกรณ์มาเมื่อไหร่ค่ะ เดี๋ยวออฟทักบอกลูกค้าเลยนะคะ เนี่ยค่ะ รถคันนี้ค่ะ มาส่งถึงโรงเรียนบ้านหนองผือนะคะ ขับระยะทางอยู่ที่ 40 กว่ากิโลเมตรนะคะSUV คันนี้ค่ะ บอกได้เลยว่าประหยัดน้ำมันมาก ๆ เลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดสนใจนะคะ อยากได้รถสวยๆ แล้วก็บริการดีๆ ค่ะ ส่งถึงที่ค่ะ ทักหาออฟฟี่ได้เลยนะคะออฟฟี่ยินดีมาส่งรถแล้วก็ส่งมอบความสุขด้วยนะคะ ถ้าอยากได้รถค่ะ ทักหาออฟเลยนะคะออฟฟี่ค่ะ 0800137668 ค่ะ หรือทักมาที่เพจกลางได้นะคะ Mazda โชว์รูม PIJITPHET ค่ะ ด้านล่างนะคะ ทักมาที่เพจกลางได้ หรือที่สำคัญค่ะ ทักมาที่เพจสี่สาว Mazda Lady ขอนแก่นนะคะ อยากให้ใครดูแลแนะนำค่ะ ทักมาได้เลยนะคะ พวกเราค่ะยังรออยู่นะคะ ยินดีที่จะบริการลูกค้าทุกคนค่ะ บ๊ายบาย